มันใส่สูงมันใส่สูง
โฟ โฟ
จีแล้วพี่น้อง
เสาอีทมาเสาอีทมาล็อกมาลัดไว้เสาอีทมาเสาอีทมา โหไว้โหไว้ รอรอรอ
เอ้ยมันมีเสกกบเว้ย
พอตีเลยนะโหไว้โหไว้ โหไว้โหไว้รวมเก็บสแต็กเลยดิรวมเก็บสแต็กเลย
มันมี GA ป่ะไม่มีใช่ไหมกูจะไม่โดนการเขานะ
โหไว้โหไว้
คอหัวไหนหน่อยดิ
โหไว้ก่อนนะโหไว้ก่อนเฮ้ยโหไว้ก่อนโหไว้ก่อน
สวย
รอรอพี่โอมียัง ลบแค่ข้างหน้าก็พอนะ รอรอจะบอกไปลบเสิร์ฟมาให้รอรอรอชาโลชาโลหน้าประตูใน5 4 3ชาโลมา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  โหไว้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 
กลับมาจะ
โหไว้รอรับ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 ข้างหน้ารอรับข้างหน้า รับรับรับเพื่อนหน่อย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 รับรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยโหไว้ก่อนโหไว้ก่อน โหไว้ก่อนนะโหไว้ก่อนฮิวฮิวรับได้ก่อน
หรือถ้ามันเข้าเราปุ๊บเดมอนเปิดได้เลยนะเอ้ยเมื่อกี้เองเก็บมันแรงอยู่นะ
เดี๋ยวกูเฟกนะต่อไป
เฮ้ย
ดูหน่อย
เป็นมันคูนะ
เฮ้ยโหไว้ก่อนนะพี่หูฟังผมไม่ได้ยินเสียงว่ะแป๊บนึง
อะไรวะนะ
ระวังระวังลุกระวังลุก
มาละมาละ โหไว้โหไว้ รอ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  ชาโลชาโลหน้าประตูใน5 4 3 2ชาโลมาชาโลมาชาโลมา กลับมากลับมารอรับรอรับรอรับ
เดมอนเดมอน
รับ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 มันเคาน์เตอร์รับรับรับหน่อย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 
มันเรากินกลับด้วยนะกลับด้วยนะ
เออโหโหโหไว้ก่อน บ้านมันอะดิ โหโหไว้โหไว้
โอเคนะ
โหไว้ก่อนนะ
อมอย่าเพิ่งเฟซอมเพราะว่าเราเพิ่งเก็บเมื่อกี้ไม่
ประตูเหลือเท่าไหร่แล้วอะ60รอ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 
62แล้ว
เอ็นเกตมายังรอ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 
มาแล้วมาแล้วอะไรแบบ
โหไว้โหโหโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนรอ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 
ประตู50
นอตอีได้
โหไว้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 ชาโลชาโลชาโลหน้าประตูใน5 4 3ชาโลมาชาโลมาชาโลมา กลับมากลับมากลับมารอรับรอรับรอรับ
เดมอนเดมอน
รับรับรับข้างหน้ารับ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 เพื่อนหน่อยรับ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 เพื่อนหน่อย โหไว้โหไว้โหไว้ โหไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะชกรัวๆนะโหไว้โหไว้
เลย
รอรอรอ
พอเราเอ็นเกตเสร็จผมจะตบออกเลยนะพี่โอ๊ค
โหไว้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 
เบรก
มีบาซิลิสด้วยนะมีบาซิลิสด้วยนะ
โหไว้ก่อนโหไว้ก่อนโหไว้ก่อน
36%นบได้อีกเกตหนึ่งนะ
รอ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 ชาโลหน้าประตูใน5 4 3 2 1ชาโลมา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 
แมนแมนมึง
โหไว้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 รอรับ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 
มันประตูจะแตก
รอรอ
ชาโลมาชาโลมาชาโลนะ
รอรับรอรับรอรับ
ประตูคีประตูกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ประตู
ได้อยู่ได้ได้อยู่รอรอรับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยโหไว้โหไว้โหไว้
ตายหนึ่งเราตายหนึ่ง
โหไว้ก่อนโหไว้ก่อนโหไว้ก่อน
ได้อีกทีนึงต้องถอยนะแมน
รอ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 ชาโลชาโลชาโลหน้าประตูใน5 4 3ชาโลมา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  กลับมากลับมากลับมา เดินขึ้นนอตเวสไปนอตเวสไปรอรับข้างหน้าด้วย
20%
เออนอตอีไปนอตอีไปนอตอีไปถอยถอยเลยถอยเลยนอตอีมานอตอีมานอตอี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 ข้างหน้าระวังนอตอีมานอตอีมานอตอีมาเดินออกมาดิเดินออกมาดิเดินออกมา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 ตีข้างหน้าตีข้างหน้าตีข้างหน้าแล้วมองเซาเวสเซาเวสเซาเวสชาโลชาโลรอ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 ผมไปก่อนผมไปก่อนโอ้ไว้โอ้ไว้โอ้ไว้รอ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 ชาโลชาโลชาโลเซาเวสใน5 4 3ชาโลมาตัวเดียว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  เอาตายเอาตายเอาตายเออนอตอีไป
แมนแมนตบแมนตบแมนตบ
รอรับรอรับรอรับสเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซหน่อยนอตอีมานอตอีมาได้นอตอีมาได้ รอรับมันลุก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 รอรับรอรับข้างหน้ารอรับข้างหน้าโอ้ไว้ก่อนรับรับรับเซาเวสมาเซาเวสมาเดิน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 เซา เวทมา
อุ้ยทำไม
เดินเสาเวทมาเห็นเสาอีป่ะตีเสาอีดอกตีเสาอีดอกตีตีตีข้างหน้าตีข้างหน้ารอรอรอเดินเวทมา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 เดินออกเดินออกโถงมาเดินออกโถงมาเดินเวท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 มาเร็วเร็วเร็วเดินเวทมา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 แล้วมองเสาเสาแล้วมองอีทอีททาโร่ใน5 4 2อีทาโร่มาตรงกุดดรอปดรอปดรอปสเปซออกสเปซออกลงเสามาสเปซสเปซเรากดหัวแข็งเรากดหัวแข็งเรากดหัวแข็งสเปซออกสเปซออกรับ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 น้อยหน่อยลงเสามาฮิวฮิวรับหน่อยฮิวรับหน่อยฮิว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 ไว้ฮิวไว้สเปซออกสเปซออกเดินขึ้นนอตคิดคิดนอตไว้ก่อนคิดนอตไว้ก่อนคิดนอตไว้นอตอีทมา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 ฮิวฮิวรับเพื่อนนอตอีทมานอตอีทมานอตอีทมานอตอีทนอตอีทนอตอีทเอนเกตเวทเอนเกตเวทใน5 4 3เอนเกตเวทมาดรอปดรอปนอตอีทไปนอตอีทไปนอตอีทไปเข้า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 ประตูเข้าประตูเข้าประตู
เราโลนะ
เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตูไปเข้าประตูไปรับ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 น็อตหน่อยรับรับหน่อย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 ฮิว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 รับฮิวรับเข้าประตูไปเข้าประตูไปฮิวรับข้างหน้าหน่อยผมตาย
ผมตาย
รีบเลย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 
ไม่มีจีจีเข้าเลย
รีบเลยรีบ
อะไรอ่ะ
ทำไมเราเองเขียนไม่ตายเลยวะ
อะไรอ่ะ
มันถามว่าเราทูไหมนก
กูเดินมามั้งไอ้เหี้ยโคตรไกลเลย
เฮียวิ่ง